สวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมค่ะหอยเจอสตีแอสเต e m เซมอบมเด็กเขาตื่นเต้นกันมากเลยค่ะเพราะว่าวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิี่เขาก็ต้องเปิดประตูของขวัญทุกวันค่ะนี่เด็กเขาม <laughs> เยอะมากเลยปีนี้มีของขวัญช็อกโกแลตเห็นไหมคะเนี่ย เปร์นหนึ่งแล้วก็เปร์สองแล้วก็ต่อจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ okay. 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 โอเคเวมือถสุอรโอเคลีออนี่อยากเปิดประตูก่อนค่ะมาโอ้หาไปไม่ถูกเลยแล้วขังขันตัวนี้จะต้องอ่านก่อนค่ะ อ่านเรื่องเขาเป็นกิชิตเป็นเรื่องเล่าค่ะอ่านถ้าเข้าใจเสร็จแล้วเขาถึงเปิดประตูได้ค่ะนี่ไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีเลขให้เปิดนะคะถ้าอ่านจบเราก็ต้องถึงเปิดได้ค่ะนี่ค่ะีิวนี้เข้าใจแล้ว Leo hat die Geschichte gelesen mhm. und hat das verstanden. Jetzt. Ja. Wow, was ist das? Alleine. Eine Lupe. Ah, eine Mini-Lupe. Den klebst du eine Schere. Bitte. Den kriege ich noch an. Ich weiß nicht, was auf Teil nicht. Okay. อ่าฮะใช่ huh. ไหมว้าวสามารถได้เห็สุดยอนี่ของขวัญที่กลับมาบ้านเขาก็มาตั้งหน้าประตูค่ะเล,เล็กๆไม่เกือบจะไม่รู้ว่าใครเอามาให้ Uh, da oh, da hast happy hypo. Oh, Schokolade, Schokolade. Schokolade. Und was noch? Ja. Okay, ich mach. Lauke Madeleine. Binnen. Na, wird das was? Ja. <laughs> อ๋อย okay, oh. oh. yeah. yeah. ah, ังเอาอีกมาได้ส eh ิย e. yeah. mm. okay, ังอีกอย่างโอเคตอนนี้มีแม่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 แม Lotfai, <laughs> Kartei, Oh! Kinder hm? so. hat den auch. Peter hat den auch. Deswegen ah. weiß ich das schon. So, und was hat Papa? Carsten <laughs> kalender Adventkalender. Bönnen. Ist das die 1? Das ist die 1. Aha, Bönnen. Uh, Nika. 25.000 Euro. <laughs> Mit Hoffnung schon. ว่าเตมัดเลนขูดให้ค่ะมเสอล์เตยเข้าไอฮชั่ัสกวันมุสมันเยกลเหรอครับสามแถวต้องถูกเหมือนกันหมดค่ะเออไม่ได้อะไรเลย ขัน next given next given อ๋อไม่ได้อะไรเลยค่ะเสียดายเสมาปิดัวไหนถูสิอ่าไม่ถูกค่ะถ้าเราได้สามสามครั้งเนี่ยเฟื้นทรั้ยสิมาสามครั้งอ๋อดูได้แค่สองเองสองพันห้าร้อยเออรูสองครั้งเองถ้าได้สามครั้งก็ได้เงิน panhard euro schade ist leider nur zwei 2500 fehlt nur noch eine reihe gut nächste mal die leone der kompanie kapieren gott am haika das hat ihre freunde für sie gemacht wenn immer als ah, nummer eins ja. eine Weihnachtsmann. Mhm. Also, Weil du die immer so gerne haben möchtest. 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 Oh, okay. die ja, Was kann das denn sein? Ja. Allein. Weil die ankommen, das ist <lacht> <lacht> oh. oh mein Gott. Wow. Allein. Oh my! อา h อ๋อ,อเขาจะเป็นสาวแล้วเขาเาก็เลยอยากได้อย่างนี้นาามาหมาเล่นอ่านแล้วเข้าใจแล้วค่ะเขาก็เลยเปิดโอ้ได้อะไร Was ist das Weihnachtsbäckerei. Weihnachtsbäckerei ein Magnet. Okay, Ein Magnet. auch die das ist von unserer Schwiegerin Ein Duplo. อันนั้นเอาออทุกวันเอาทุกวันเอาของออกได้หนึ่งชิ้นค่ะซุปเปอร์กึดว้าวนี่เด็กทำให้ค่ะบุนดาชชินไอ็นสเตอ์นเด็กเขาทำให้ค่ะซุปเปอร์ฟีนจ้าง โอเคเล็กก็มีของขวัญน,นะคะเดี๋ยวมาดูกันนี่ของขวัญเล็กเพื่อนเขาทำให้ค่ะ <Okay. S 1> เพื่อน24คน <Okay. S 1> ที่ไม่รู้จักกาันหรือว่ามันในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ mm hmm. ทำให้คนละอย่างเดี๋ยวเล็กได้เปอร์อะไรเปอร์หนึ่งอย่นี้ okay. mm hmm. โอเคโอ้ mm hmm. น่ารักจังเลย

จังเลยอ๋อน่ารักจังเลยคลายเนเนมันค่สะสวันนี้ก็เปิดประตูได้ขนาดนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้อีกนะคะแค่นี้เลยค่ะบ๊ายบายสาชัสนนะชายคาะ